ปลา salmon น้องถนัดไหม
ไม่ถนัดครับผมถนัดปลาเทามากกว่า
ปลาเทาก็ได้มันคล้ายกันนะ
โอเคครับ
พี่ขอเข้าไปข้างในได้ปะ
ได้ครับ
พี่อยากได้ปลาเทา3ส่วนน้ำหนักเท่ากันทำได้ปะ
ได้ครับ
เซียนใช่ไหมเอาลองดูสิ
ครับขอชิ้นเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณเลย
500 กรัม
คุณระบุกรรมได้เลยเหรออ้าวได้แล้วแต่
ครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
น้องแล่ปลาวันละกี่ตัวแม็กซิมัม20ถึงปะ
ถึงครับ
เดือนละ600ปีละ6,000ทำมากี่ปีละ
3 ปี
10,000ตัวจริงปะเนี่ย
จริงครับ
เอางี้เดี๋ยวพี่บวกลบให้10กรัม เฮ้ย89ถือว่าได้แล้วกันชิ้นที่1 90อ่ะชิ้นที่2 96 7กรัมได้นะ
ครับ
ชิ้นที่3 110กรัมอ่ะได้เอาไปก่อน 500เดี๋ยวนะต่อไหม
ครับ ครับ ต่อครับ
แต่ผิดยืดนะเมื่อกี้
ครับ
เอาได้แล้วแต่แล้วก้างพวกเนี้ย30วิเอาออกหมดไหม
หมดครับ
เอาไม่ได้หน้าแตกนะ
ครับ
ได้3 2 1ไป อุ้ย5 6 8วินะครับ9วิ14วิเสร็จแล้ว
หมดครับ ครับ
ตลกมันมีก้างพวกคุณหลอกผมมะเนี่ยผมไม่เชื่อผมต้องพิสูจน์ เนียนกิฟเสียงจัด500ก่อนข้อสุดท้าย1,000ต่อไหม
ต่อครับ
แต่ผิดเมื่อกี้ไม่เหลือเลยนะ
ครับผม
อันนี้ยากจริงนะ
ครับ
อ่ะใส่แว่นก่อน กี่นิ้ว
2
โอเคปลาชิ้นที่1ปลาชิ้นที่2ปลาชิ้นที่3หน้าน้องมีปลาอยู่3ชิ้นปลาชิ้นไหนคือปลาเท้าน้องจับได้2นิ้ว
ผมขอกินแทนได้ไหมครับ
มันง่ายไปเราเซียนต้องเอานิ้วจับอย่างเดียวเดี๋ยวพี่จะให้รูป
ครับ ครับ
ชิ้นที่1
จะมีเป็นคลื่น
น่าจะใช่ปลา salmon ปลาเทาไหม
ไม่ใช่ครับ
คุณดูชิ้นอื่นก่อนอย่าพึ่งชิ้นที่2
ครับ รู้สึกว่าลื่นๆนะไขมันแทรกนั่นแหละครับอันนี้
แล้วปลาอะไรอันเนี้ย
salmon
เฮ้ยคุณรอชิ้นที่3ก่อน
รู้สึกว่ามีหลุมขอนก้าง
ไหนหลุมขอนก้างวะอ๋ออันนี้เหรอ3ชิ้นเนี้ยชิ้นไหนคือปลาเทา
ชิ้นที่3ครับ
ใช่เปล่าถ้าพี่ให้เปลี่ยนเป็นชิ้นที่2แล้วเหลือ500เอาปะ
ยันคำเดิมครับผม
ชิ้นที่ 3เฉลยนะถอดแว่นได้เลย
ครับ ถูก
ไปสุดยอด
ขอบคุณครับ
แม่นจัดก็จับมา10,000ตัวเนาะสุดยอดพี่ขอเป็นความรู้หน่อยดูด้วยตาเปล่าออกไหมปลาเทาปลา salmon
อ๋อครับผมสีของเขาจะเข้มกว่าของ salmon จะอ่อนกว่าครับหนังด้วยอันนี้จะมีขาวๆตรงนี้แต่อันนี้จะดำ
แล้วราคาต่างกันไหม
ใกล้เคียงกันครับแล้วแต่ละดูครับผม
ใกล้เคียงกัน
20-30 บาท
จริงๆราคาใกล้เคียงกันไม่ได้แพงกว่ากันไปเท่าไหร่พี่ติดตามน้องวินมาจากในโซเชียล
ผมก็ติดตามพี่จากโซเชียลเหมือนกันครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเจอแล้วครับน้องวินเซียน salmon
ปลาเท้าพี่
ปลาเท้ามันคล้ายๆกันแหละ
เซียนต่อไปเซียนอะไรดีครับ
นี่